หายอะไรยกหน้าแตก แม่ราคาอะไรเรียกน้ำ
เหรอ
บ้าไอ้หาย
ราคาไหลงง
โอ้ยคะแนนมวยซอยครับ
อ่า
ซอยยี่ได้
อ่า
ถ้าวันหลังผมซอยยี่อย่างนี้แม่งแม่ผมชนะมั่งเดี๋ยวผมแม่ง
เผลอยังไม่ได้เลย
อ๋อ
เยอะกี่ครั้งแล้วโฟกัสสองใช่ไหม
สอง
มวยมันหนาชนะเพราะคราวที่แล้วอีกอ่ะ
สงสัย
โอ้ยางของว่า ไฟนี้ดูดีกว่าไฟก่อน
อ๋อ หนึ่งสองสาม
ไฟนี้ดูดีกว่าไฟก่อนเยอะ
บอกว่า อยู่ๆเป็นต่อแล้วกลับมาเป็นรองเขาว่างั้น
ต้นให้น้ำครับผม
ตอนให้น้ำอ่ะ แล้วรู้ราคาป่ะชกเนี่ย ไม่รู้อ่ะ
ต่อไปนี้มันไม่มีมวยฝีมือแล้วครับ
ต้องเดินชนต้องเดินชนอย่างเดียว
ผมว่านะ ต้องเดินอย่างเดียว
เดินรับเดินอะไรก็ว่าไปเลย
เดินรับแข้งก็ต้องชนะ ต่อไปนี้ไม่มีมวยฝีมือครับ ไม่มีแล้วมวยฝีมือ
ต้องทำมวยแข็งแรงเดินเข้าหาอย่าง
อ่า
ต้องทำมวยเดินอย่างเดียว
เดียว
ต้องทำมวยเดินอย่างเดียว
แล้วเราคิดว่าเราตั้งรับเราตั้งรับแต่เรา
ไม่ว่า กันไม่ว่า
เราต้องต่อยทุกตลาดต่อไปนะ
ออกอาวุธใช่ไหม
เราหนีไม่ใช่ว่าเราหนีไม่ออกอาวุธนะครับเราออกอาวุธ
อ่า อ่า ฮะ
ได้อาวุธอะไรครับ
อ่า
ได้เข่าซอย
โดนอะไรวะ
กัด
โดนอะไรอ่ะ
นักมวยดังชื่อนะการอีกแค่
อ๋อฐานเอกอ่ะ
ไหน
อ๋อเนี่ยลูกชาย
ผมหาเด็กแม่ตัวครับก็ไม่
อ๋อ
แค่คนด้วย
ครับ
ตัว
ตัวครับ
ราชดำเนินมาก่อน
ขาใจแทนลูก
ก็มันก็เข้าบักไม่
เป็นไงบ้าง
อันว่า เราไม่พูด
ตามสภาพครับพี่
ไม่พูดดีกว่า
สี่ ยกสามที่ดูเตะขาดแล้วด้วย
แต่ไม่ขอชกแล้วเลยเนี่ย
ใช่ครับพี่ ผมไม่รู้ผมต่อยยังไงชนะให้ผมไปเดินตีเขา
ไม่พูดดีกว่านะ
ไม่เอาคือ
ผมไม่มีมวยฝีมือมวยฝีมือแล้วเราตัวเล็กครับ
มันคนละสไตล์นะ
แชมป์ผมได้เป็นแล้วแหละแชมป์ผมได้เป็นแล้ว
เรา ตัวเล็ก
เสื้อสามารถผมก็ได้แล้ว
นั่นโอ้ ไม่ผมแทงกัน แทงนี้ก็ไม่มีอาการเลย
คราวนี้รู้สึกว่าแบบ คิดว่าน่าชนะมากกว่าคราวก่อนไหม
ใช่ครับ
ถึงจะถอยแต่คือว่าเราไม่ได้ถอยแบบหนีเยอะเราก็
ผมก็เตะเข้าเลยพี่
คือเราตามชกตามสไตล์มวยฝีมือนะ
ใช่ครับ
อ่ะ
มวยฝีมือไม่มีมวยฝีมือไม่มี
อยากมีอะไรบอก คนที่เชียร์เราหน่อยครับ
FC ทั่วประเทศนะครับผม
ขอโทษ FC ทุกคนครับแล้วก็ ขอโทษลูกพี่สิแขกแล้วก็ พี่หวังแล้วก็พี่นุ่น และพี่ๆน้องพี่ๆน้องๆในค่ายทุกคนครับ แล้วก็ ขอโทษคุณพ่อคุณแม่ ขอโทษทุกคนครับที่ลุงแอดสัมปตอง ที่ทำให้ผิดหวังครับ
ตอนนี้พี่ว่าเองต่อยดีมากๆเลยนะ
ใช่ครับ
โชคไม่ดีไม่รู้มันไม่ใช่โชคหรอไม่เกี่ยวกับโชคหรอก
ไม่เป็นไรครับแชมป์น้องเจ็ดผมก็เคยเป็นแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เอาแล้วเอาไปแล้ว